วันที่ 2 ตุลาคม 2412 ครับ หรือเมื่อ 153 ปีที่แล้ว ตรงกับวันเกิดของท่านมหาตมาคานธีครับ ท่านเป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและเอกราชของอินเดียครับ ครับผมสวัสดีครับ ผมชื่อ natthaviroj kaephukhieo นะครับ ผมผู้ติดอ่างนะครับ ทุกคลิปที่ผมทำผมทำเพื่อฝึกการพูดของตัวเอง ฝึกเรื่องบุคลิกภาพ แล้วก็หาความรู้ให้กับตัวผมเองครับผมโมหันทัสกำจันคานธี หรือที่รู้จักกันในนามของมหาตมาคานธีครับ ท่านเป็นผู้นำสำคัญของอินเดีย ในการเรียกร้องให้อังกฤษปลดปล่อยตนออกจากการเป็นอาณานิคม คานธีเกิดที่จังหวัดโพจันดาครับ รัฐคุชราตทางตะวันตกของอินเดีย ในวรรณะแพทย์หรือว่าพ่อค้าครับ พ่อเขาเป็นข้าราชการครับ แม่เป็นแม่บ้านที่เคร่งศาสนามากๆ คานธีแต่งงานตั้งแต่อายุ 13 ปีนะครับ ตามธรรมเนียมของชาวอินเดียในยุคนั้น คานธีท่านเรียนจบทางด้านกฎหมายมาจากประเทศอังกฤษ ได้เริ่มกิจกรรมการเรียกร้องสิทธิพลเมืองอย่างสันติเป็นครั้งแรกของชาวอินเดียในประเทศแอฟริกาใต้ครับ และส่งเสริมให้ชาวนาคนยากไร้แล้วก็แรงงาน เรียกร้องค่าจ้างที่ไม่เป็นธรรมจากการหักภาษีและการเลือกปฏิบัติ เริ่มเล่นการเมืองหลังจากเดินทางกลับประเทศครับ แล้วก็ได้เป็นผู้นำของพรรคคองเกรสและได้ดำเนินนโยบายเพื่อแก้ปัญหาความยากจน การปลดปล่อยเพศหญิงจากการถูกกดขี่ การสร้างความปรองดองในความหลากหลายของศาสนาและชาติพันธุ์ การดำรงชีวิตแบบพอเพียงแล้วต้องการหยุดการเอาเปรียบทางชนชั้นวรรณะของประเทศอินเดีย ปีคศ 1930 คานธีเป็นผู้นำชาวอินเดียเดินขบวนต่อต้านการเก็บภาษีเกลือของเจ้าอาณานิคมอังกฤษ บนระยะทาง 40 กิโลเมตร และในอีก 12 ปีต่อมาเขาก็ได้เป็นผู้นำชาวอินเดียในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องเอกราชจากอินเดียด้วยวิธีอหิงสาหรือการต่อสู้เรียกร้องโดยไม่ใช้กำลัง กระทั่งประสบความสำเร็จในปี 1947 ปี 1948 ครับ คานธีถูกยิงที่หน้าอก 3 นัดในระยะเผาขน ด้วยปืนพกกึ่งอัตโนมัติ คานธีเสียชีวิตเกือบจะทันทีครับ คนร้ายชื่อนาถูรามโคตเส หลังจากยิงโคตเสก็ไม่ได้พยายามหนีครับ เขาถูกจับกุมโดยฝูงชนรอบตัวเขา ศาลพิพากษาประหารชีวิตโคตเสด้วยการแขวนคอร่วมกับผู้สมคบคิดอีกคนหนึ่ง คานธีได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในหลาย ๆ แง่มุม เช่นท่านมาร์ตินลูเทอร์คิงครับ นักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนชาวผิวดำในสหรัฐอเมริกา ก็ได้นำเอาวิธีต่อต้านอย่างสันติของท่านมหาตมาคานธีมาปรับใช้ ความเรียบง่าย ความมีอารมณ์ขัน แล้วก็ความเห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ และความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอุปสรรคทั้งปวง มันสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทำงานยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีครับ การต่อสู้ของคานธีเป็นตัวอย่างการเรียกร้องความเป็นธรรมอย่างสันติวิธีที่เป็นแบบอย่างไปทั่วโลก หากท่านคานธียังมีชีวิตอยู่จนทุกวันนี้ครับ ท่านจะมีอายุครบ 153 ปีพอดีครับผม สวัสดีครับ